และนี่คือทะเลที่เค็มที่สุดในโลกกับทะเลสาบ Dead Sea อีดอกอีดอกเราไม่มีวันจมน้ำในทะเลสาบ Dead Sea โอ๊ย มึน หมุนเยอะไปหน่อย ตื่นเต้นอ่ะ เคยได้ยินตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ว่าจะมีทะเลที่เค็มที่สุดในโลก จนไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในทะเลนี้ได้ จึงทำให้ทะเลแห่งนี้มีชื่อว่า Dead Sea ทะเลความตาย และตอนนี้นะก็อยู่หน้าทะเลความตาย สิ่งแรกที่คิดไว้เลย คืออะไรรู้ปะดูสิว่ามันจะเค็มขนาดไหน แต่ก่อนที่เราจะกินนะคะ อย่างแรกที่นาจะบอกคือมันใสมากเลยอะน้ำทะเลที่ Dead Sea คือใสมาก แล้วทรายนะคะ ก็เป็นทรายแบบละเอียดมากๆ แต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย พอเราหยิบขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้เป็นทรายอย่างเดียวแต่ว่า มันเป็นเกลือเว้ย น้องเป็นเกลือ เห็นขาวๆตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นเกลือหมดเลยค่ะ เป็นคราบเกลือขึ้นมาเลย ที่เห็นไม่ค่อยมีแดดนะคะ เพราะว่านัทมาถึงเวลาประมาณสี่โมงเย็นของที่เยรูซาเล็มแล้วพระอาทิตย์ก็คือลับขอบภูเขาไปแล้ว เป็นช่วงหน้าหนาวก็จะพระอาทิตย์ตกเร็วนิดนึง มันสวยมากเลยอะมันเหมือนมีหมอกอยู่คร่าวๆตรงเนี้ยเราก็เลยดูแบบเบลอๆเหมือนภาพ ซี จี เหมือนนะไม่ได้มาอยู่จริงๆอะดูดิเหมือนใช้ ซี จี อะเหมือนไม่ได้มาจริง <laughs> ได้เวลาชิมแล้วนะจะชิมจริงๆแล้วนะ
อย่าอมอย่าอมถ้ามันคมคอ
อ๋อ อ๋ออ๋อเค็มจนขมเลยอ่ะ อ๋อเค็มมาก I'm not Miss Universe. I I just go to watch this and support my friend. Miss Thailand. I'm come from Thailand. Yeah, nice to meet you. Where are you from? Here? Oh, nice to meet you. It's first time I came this Dead Sea. Yeah, it's so amazing. It's so beautiful. And it's so salty so much. I just tasted it. It's very, very salt. Enjoy.
Thank you too.
Yep. ฉันลองกินแล้ว
เนี่ยจะเข้าไปกินเนี่ย ฉันยังไม่ได้กินเลย
แกแบบนึงฉันฉันขอเตือนก่อน
ห้ามพูดตาไหลเลยเหรอ
ลิ้นฉันไม่รู้สึกอะไรเลย นอกจากขม ขออนุญาตนะคะนาคายนาคายน้ำลายอย่างเงี้ยมาห้าหกรอบแล้วอะแกการันตีหน่อยว่าฉันเป็นคนกินเค็มไหม
อืมนี่ การันตีมากเพราะพี่นาชอบกินเค็ม
นัดเป็นคนกินเค็มหนักมาก ลูกคนจีนทำไม ชอบกินเค็ม แต่น้ำทะเลที่เนี่ยเค็มจนขม ฉันเตือนแล้วนะว่ามันเค็มจนขม
คือตอนนี้ฉันน่ะ มีแผลเนื่องจากว่าที่นี่อากาศเย็นผิวแตกอะ
อ๋อแสบมากค่ะนี่
ตอนนี้คือแสบไปหมด
แสบแบบแสบมากๆ แล้วก็นี่แผลปากแตกตรงนี้ใช่
แสบมาก
ตอนนี้คือแสบมาก เฮ้ย เขาลอยตัวในน้ำได้จริงๆด้วยอ่ะลอยไปเลยแบบชิลอ่ะแล้วอย่างนี้ตลกกว่า ก็คือยืนกรีดกราดอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ปากยังเค็มจนขมอ่ะน้ำไม่รู้จะอธิบายมันเค็มจนขมแบบขมมากๆอ่ะอ่ะแกนั่งเลยจะบอกว่าทะเลที่นี่เนี่ยมีความเค็มมากกว่าทะเลปกติสี่เท่าจึงทำให้ความข้นของเกลือมันเยอะจนตัวคนสามารถลอยได้และอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เกิดขึ้นก็คือไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตใดอยู่ในทะเลนี้ได้เลยนะคะนอกจากพวกแบคทีเรียแต่เขาก็เคยมีตำนานที่เล่าว่าเคยเห็นตัวสัตว์ประหลาดในทะเลสาบ dead sea ถ้าวันนี้นะมาเราเจอก็คือกรี๊ดเหมือนกันนะหรือถ้าสมมติวันนี้นะอยู่ตรงนั้นอยู่แนนโดนสัตว์ประหลาดกินเข้าไปก็ตลกเหมือนกันนะ เค็มจนขมจริงๆเห็นไหมล่ะ ไม่คิดว่าชีวิตเนี่ยจะได้เจอกับประสบการณ์ที่เค็มจนขมอ่ะมันประหลาดมากเลยคือมันเค็มจนขมแล้วก็ texture ของน้ำทะเลที่นี่นะคะมันจะมีความข้นๆลื่นๆนะบอกไม่ถูกอาจจะด้วยความว่าความข้นของเกลือมันเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะและ mission เนี่ยต้องทำนะคะนั่นก็คือ
ขออย่างหนึ่งเอานำทะเล
ค่ะ
dead sea มาฝากพี่หน่อย
อันนี้พูดจริง
พูดจริง
เพราะว่า
อยากสัมผัส
แกชุดสวยมาก
แล้วจะสวยวันนี้ทำไมรู้ปะผู้ชายดูอยู่
ทำไม แกเสียดายชุด
ยิ่งบาง โอ๊ยไม่ต้องเสียดายซื้อชุดไปเยอะมาก
ฮะ
จาก Lazada ตอนนี้เขามีเสื้อผ้าเริ่มต้นแค่เก้าบาท
ฮะ
ใส่ใส่
เก้าบาท
อ๋อใส่ลุยไปได้เลยไม่ต้องเสียดายไม่ต้องกลัว
อ๋อ ไม่น่าล่ะ ใส่เดทขาวมาโชยเต้า และใน Lazada มีแต่เดทเหรอ
ไม่ได้มีแค่เดรสค่ะชุดว่ายน้ำก็มีมาในราคาเก้าบาท
ฮะ
Lazada
หมดเลย เก้าบาท
เปลี่ยนชุดเลยไปเริ่มตอนนี้คือเริ่มลึกแล้วทุกคน
โอ้ ชุดยั่วมาก สวยมาก
ชุดว่ายน้ำก็เริ่มต้นที่เก้าบาทนะคะ
อันนี้ก็เก้าบาทเหรอ
ก็ล่าสุด Lazada เขามีขายเสื้อผ้าเราเริ่มต้นที่เก้าบาท
แกแต่ชุดนี้ยั่วมากโพกนม เอว เอยเอออุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซ็กซี่มาก
แล้วฉันโป๊ขนาดนี้เพื่ออะไรในเมื่อทางนี้ค่ะ และทางนี้ค่ะ
ไม่มี ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่น
อย่าง อย่างที่เขาบอกใน Google ว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตใดในทะเลสาบ dead sea อ๋อ
อันนี้เรื่องจริงอุ๊ย
อ๋อไม่มีจริงๆอีดอกแต่ก่อนอื่นนะคะอยากให้ดูว่า ทั้งหมดนี้ คือเกลือเกลือแบบก้อนใหญ่มากเนี่ยทั้งหมดเนี้ยคือเกลือหมดเลยว้าวแล้วนะหนึ่งสอง ว้ายแกความรู้สึกดีมากเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรลากเธอฉันอยากจมฉันอยากจม แกฉันไม่ยอมจมนาจะลองหน้าด้านนี้ อีดอกเราไม่มีวันจมน้ำในทะเลสาบ dead sea เฮ้ยทำไมอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย หลังแกดำมากกับก้นน่ะ
เธอตัวไหมเหรอ
ตัวไม่เลย
จริงปะเนี่ย
จริง ข้างบนเป็นสีเข้ม ข้างล่างเป็นสีครีม เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ว่าเขาลอยจริงไหม
มา
สามสองหนึ่ง
มา โอ้โห
ลอยอยู่นะคะ
Amazing อ่ะ รู้ไหมความมหัศจรรย์ของทะเลสาบ dead sea คืออะไร เป็นทะเลที่มีความต่ำสุดกว่าระดับน้ำทะเลของโลกอ่ะ มากที่สุดก็คือทะเลสาบ dead sea และทุกคนสังเกตดีๆนะคะ มาทะเลปกติต้องมีอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ห่วงยางเหรอ
คลื่น
<gasps>
ที่ทะเลสาบ dead sea
ไม่มีคลื่น
ไม่มี คือตื่นเต้นทำไมวะ เพราะมันเป็นทะเลสาบไง
อ้าวทะเลสาบไม่มีคลื่นเหรอ
ทะเลสาบไม่มีคลื่นแต่ถ้าเป็นทะเลถึงมี
อ้าว อ้าว
เอาเราเมื่อกี้ใส่ซาวใหญ่ ตื่นเต้นทำไมนะ
อ้าว ความรู้รอบตัวตกรอบค่ะ
<laughs> ไปกลับบ้านกัน
อ้าวแล้วใส่ชุดอะไรกลับอ่ะ ชุดเลอะหมดแล้ว
ฉันสั่งชุดจาก Lazada มาเยอะมาก
อ๋อ ไม่บอกกันเลยเนาะทริปเนี้ย
เขามีหลายแนวมาก เดรสไปทะเล หรือจะชุดว่ายน้ำ ชุดนอน ชุดอยู่บ้าน หรือแม้กระทั่ง เดรสแบบพร้อมเที่ยวสำหรับคืนนี้
ฮะ แพงไหม
เริ่มต้นที่ เก้า บาทจ้ะ
อ้าไปด้วย ชุดนี้ก็สวยไม่แบ่งกันเลยนะคะ
ทุกชุดที่นัทใส่ในคลิปนี้นะคะ ก็สั่งจาก Lazada Lazada Low Price Fashion in Trend ราคาเริ่มต้นที่ เก้า บาท ทุกคนก็สามารถสั่งเสื้อผ้า Fashion in Trend ในราคาเบาๆแบบนัทได้นะคะ เดี๋ยวนัทจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เผื่อใครอยากจะออเดอร์ชุดจะเปรี้ยวจะหวานมีทุกแบบทุกสไตล์ แต่ว่ามาในราคาเบาๆเริ่มต้นที่ เก้า บาท เวลาคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ เราก็เลื่อนเราก็เลือกใส่ตะกร้าได้เลย สามารถ mix จากหลายๆร้านมารวมกันก็ได้นะ อย่างเช่นเราชอบเดรสร้านนี้ แต่ไปหมวกร้านนั้น แว่นอีกร้านหนึ่งสร้อยอีกร้านหนึ่งก็สามารถทำได้นะคะ ทุกร้านมาในราคาเบาๆเริ่มต้นที่ เก้า บาทเท่านั้น ช่วงนี้จะอินกับการสั่งเสื้อผ้าใน Lazada ยังไงนะจะทิ้งลิงก์แล้วก็โค้ดเอาไว้ให้นะคะ เผื่อใครแบบอยากจะไปช็อปตาม บอกเลยว่าคุ้มมากๆ และเสื้อผ้าคือดีมากเนี่ยอ่ะ
เริ่มต้นเก้าบาทงงไปเลย
อ่ะ
เอาให้มันงงไปหรอ
อ๋อไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้มีโอกาสมาทะเลสาบ dead sea นะคะนัทเคยอ่านเจอในหนังสือตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ เพราะว่านัทจะชอบอ่านหนังสือที่รวมสุดยอดสถานที่แปลก สถานที่ควรไปก่อนตายอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งในนั้นก็คือทะเลสาบ dead sea ทะเลที่เค็มที่สุดในโลก จนไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ วันนี้นะก็ลองมาลอยแล้ว เค็มจริง ลอยจริง และไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้จริง จากทริปอิสราเอลนี้นะคะและยังเหลืออีกหนึ่งคลิปติดเพื่อนๆไว้นั่นก็คือผู้ชายอิสราเอลหล่อทุกคนอ่ะถ้าใครอยากดูฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รอไว้ก่อนนะคะผม อย่างในคลิปนี้ก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วว่าผู้ชายที่เราเดินเจอริมชายหาดทั่วๆไปอ่ะก็ยังมีเค้าโครงหน้าตาดีเลย แล้วคิดดูว่านัทรวมไว้อ่ะทั้งทริปที่นัทมาอยู่อิสราเอลเกือบเจ็ดวันอ่ะแล้วรวมผู้ชายหน้าตาดีของทุกวันไว้ในคลิปเดียวอ่ะถ้าอยากดูอดใจรอแป๊บนึงนะคะ วันนี้ขอลาไปละบาย เฮ้ย
เอ้ย
นวัตกรรมบ้านเขา
เท่มาก
ล้างตัวแบบดึง พอเราปล่อยดึงปุ๊บ หยุดแล้วน้ำแรงมาก